สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม
สวัสดีครับ นี่ตัวนี้
นี่ตัวนี้
นี่ตัวนี้ครับนี่
โอเคแต่จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าอะไรครับ
เป็นมินิสปริงเกอร์รุ่นเรนโบว์รูเสียบ6มิลครับรูเสียบตัวนี้ ครับ6มิลนี่ครับผม
ก็จะเป็นมินิสปริงเกอร์นะครับผมรุ่นแลนโบ นะครับรูเสียบขนาด6มิลทำไมถึงชื่อว่าแลนโบครับแลนโบ
นี่ มันสีสันสดใสครับผมนี่มันคล้ายๆเหมือนสีรุ้งสีสัน
นี่ครับมันก็ จะมี 3สีโอเคนี่คือชื่อของมันนะครับ
อ่า
โอเคแล้ว คุณสมบัติของมันครับผมทำมาเพื่ออะไร
คุณสมบัติของมันเอาไว้ใช้สำหรับ ควบคุมปริมาณน้ำพืชครับผมที่พืชที่ต้องการน้ำประมาณ ไม่เยอะมากคุมน้ำพืชอย่างเช่นพวกพืชต้นกล้าอะไรเงี้ยที่ต้องการน้ำปริมาณไม่เยอะมากหรือต้นพืชสวนตามสวนในโรงเรือนอะไรประมาณนี้ครับ
ประมาณน้ำปานกลางเนาะประมาณ
ครับ
หลักประมาณเท่าไหร่กี่ลิตร70ลิตร80ลิตรต่อชั่วโมงประมาณนี้
ครับผม
แล้วลักษณะการกระจายน้ำมันจะเป็นประมาณแบบไหนครับ
มันจะเป็น เนี่ยการกระจายน้ำของมันจะอยู่เป็นนี่หัวให้หัวลงมาใช่ไหมครับ
อืม
กระจายน้ำก็จะหมุนออก300องศาเลยครับผมนี่หมุนออกมารอบๆลงมารอบๆเป็น
ผมจับให้ อืม
เป็นเม็ดๆครับผมเหมือนคล้ายๆเหมือนฝนนะครับ
มันจะหมุนมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
โอเคครับก็จะประมาณนี้ต่อไปสเปคของมันนะสเปคของมันนะครับผม
สเปคของมันนะครับผมเป็นวัสดุนะครับดูจากวัสดุก่อนนี่สีส้มสีเทา
ทำมาจากเนาะ
สีเขียวครับผมนี่คือสีของมันนะทำมาจากพลาสติกครับผม
อืม ครับ
คุณภาพอย่างดีเลยครับผม
โอเคแล้วตัวข้างในมันครับมีตัวข้างในมันไหมครับ
ข้างในมีครับผมข้างในจะมี
อ่า
เป็นพลาสติกครับผม พลาสติกแล้วก็สามารถถอดออกมาได้ครับผมนี่ตัวนี้พลาสติกถอดออกมาได้สามารถทำความสะอาด ได้ครับผมนี่
อืม
สามารถถอดทำความสะอาดได้ด้วยเวลาเกิดอาการอุดตันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อก็จะประมาณนี้โอเค
ก็ต่อแล้วก็หมุนเข้า
โอเคก็สะดวกสบายในเรื่องการทำความสะอาดเนาะเผื่อมันตันหัวมันตันอะไรประมาณนี้สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ง่ายครับต่อไปนะครับตัวนี้ต้องการแรงดันน้ำอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ครับผมตัวนี้แรงดันน้ำต้องการอยู่ที่ประมาณ 1.5 บาร์หรือ 2 บาร์มันไม่ได้ใช้แรงดันน้ำเยอะมากครับผม ว่ามันเน้นที่จำนวนน้ำเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่มินิสปริงเกอร์
อืม อืมมันไม่ใช่หัวพ่นหมอกหรืออะไรเนาะที่ต้องใช้แรงดันน้ำเยอะๆ
ผมไม่หัวพ่นหมอก ใช่ครับผม
โอเคตัวนี้จะเน้นปริมาณน้ำเยอะ
แล้วก็จ่ายน้ำอยู่ที่ประมาณ
ปริมาณน้ำ
75 ลิตรถึง 85 ลิตรประมาณนี้ 70 ลิตรประมาณนี้
โอเคครับแล้วระยะของมันอะรัศมีการกระจายน้ำของมันล่ะครับต้องมันได้ประมาณมันไกลได้กี่เซนกี่เมตรครับ
ต้องพูดก่อนนะครับว่าการกระจายน้ำมันขึ้นอยู่กับความสูงหรือแรงดันบาร์นะครับผมการกระจายน้ำของมันอยู่ประมาณ 3-5 เมตรถือว่าไกลอยู่นะครับผมตอนนี้เพราะว่าแล้วแต่ความสูงของเราที่จะเอาขึ้นหรือเอาต่ำนะครับผมนี่
อืม
ถ้าเอาต่ำลงมาก็จะกระจายไม่ไกลมากถ้าเอาสูงมากก็ประมาณได้ถึง5 เมตรเลยครับ
อืม
อ่า
โอเคครับผม โดยรายละเอียดคร่าวๆจะมีประมาณนี้
อ่า
ผมว่ามันน่าจะควบคุมทั่วถึงแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผมเพราะว่าเหมาะสำหรับการใช้ในจำพวกยังไงล่ะ
อ่า ให้
วาง
วางไว้ด้านบนในโรงเรือน
โรงเรือน
แนะนำไว้ในโรงเรือน
ครับ
อ่า
ประมาณนั้นครับผมไว้ในโรงเรือนต้องการปริมาณน้ำเหมือนเพาะต้นกล้าหรืออะไรประมาณนี้แล้ว เป็นโรงเรือนเนาะต่อสายข้างบนแล้วก็ วางอันนี้ไว้ข้างบนนะครับผมแล้วก็ลงน้ำลงมาจ่ายน้ำลงมานะครับประมาณนี้โอเคถ้าพี่ๆคนไหนนะครับผมสนใจนะครับเจ้าตัว
อ่า
อะไรครับ
ตัวมินิสปริงเกอร์เป็นเรนโบว์ครับสีรุ้งนี่อย่างนี้เลยรูเสียบ6
รูเสียบ6มิล
มิล
โอเคครับผมถ้าใครสนใจนะครับสามารถคลิกสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ
ที่ตัวนี้ครับผม
โอเคก็จะเป็นลิงก์เว็บไซต์ของเรานะครับผมเป็นหน้าร้านของเราก็คือดีที่สุด .com นะครับหรือว่า
ครับ
แล้วเราก็มีทีมงานฝ่ายขายนะครับที่คอย
ครับทีมงานฝ่ายขาย
ให้คำปรึกษานะครับต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสอบถามว่าพื้นที่เท่านี้แรงดันน้ำเท่านี้ใช้ได้กี่หัวครับต้องใช้อะไรแบบไหนเราพร้อมให้คำปรึกษาครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ Line แอดตรงนี้ครับเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ครับผม Line @luckybox168 ครับผมแล้วก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับก็เบอร์โทรฝ่ายขายครับ 0803333151 ครับผมหรือว่าใครอยากโทรมาสอบถามน้องคิงเองเลยครับเจ้าของไอ้ที่พูด
นี่ครับผม ครับ ทีครับเจ้าของครับ <laughs> ครับ
โอเคที่พูดนะครับก็สามารถโทรมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ของผมไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าหรือว่าใครต้องการพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับก็พวกเราสองคนก็
ก็
ขอตัวลาไปก่อน
ต้องกันนะครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ